วัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ อ่าทางไป สนามกีฬาอบตเวียงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เนี่ยเป็นอยู่เส้นทางผ่านอบตเวียงฝางนะครับ อ่าซึ่งดอกอันนี้บอกว่าเปิ้นฮ้องว่าดอกอะไรอย่างนะครับ บางคนก็ได้ยินเปิ้นฮ้องว่าเป็นดอกอินเดียนะครับ หรือดอกลมแรงนะครับไผ่ฮู้จักก็ อ่ะ ฝากบอกหน่อยนะครับผม นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ อ่าช่วงแรงๆนะครับบ่ายๆจะแรงๆนะครับ ก็บรรยากาศ กำลังดีครับทุกคนนะฮะ ดอก กำลังงามเลยมัน มันโลนแล้วมันงามนะครับ ตอนนี้ดอกกำลังร่วงนะครับ ก็ถ้าใครจะจะมาถ่ายรูปก็ยังยังตันนะครับผม อ่าบริเวณนี้ก็จะเป็นดอกสีเหลืองเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากอ่า เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมดูว่า เหมาะงามถ่ายรูปงามนะครับ